กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ความหมาย กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเป็นกฎหมายที่กำหนดกระบวนการเพื่อทำให้รัฐสามารถค้นหาความจริง และทำให้สามารถบังคับกฎหมายอาญาได้ วัตถุประสงค์ กฎหมายที่บัญญัติขึ้นเพื่อกำหนดวิธีการดำเนินคดีทางอาญาต่อผู้ต้องหาตั้งแต่การถูกจับกุม สอบสวน การพิจารณาคดีชั้นศาล และการสั่งลงโทษ ความหมายของผู้เสียหาย ผู้เสียหายในคดีอาญาหมายถึง บุคคลผู้ได้รับความเสียหายเนื่องจากการก่ออาชญากรรม หรือการกระทำความผิดอาญาฐานใดฐานหนึ่ง รวมทั้งบุคคลอื่นที่มีอำนาจจัดการแทนผู้เสียหายได้ สรุปหลักการเป็นผู้เสียหายตามมาตรา 2 อนุ 4 หลักการ 3 ประการดังนี้ ต้องมีคดีอาญาเกิดขึ้น บุคคลนั้นต้องได้รับความเสียหายหรือเป็นผู้เสียหายที่แท้จริง ผู้เสียหายนั้นจะต้องเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยหรือเป็นผู้เสียหายที่กฎหมายยอมรับ การดำเนินคดีอาญาในประเทศไทยแบ่งเป็น 3 ขั้นตอนได้แก่ ก่อนการพิจารณาคดีในศาล หลังการพิจารณาคดี ระหว่างการพิจารณาคดีในศาล 1. ก่อนการพิจารณาคดีในศาล โดยปกติคดีอาญาเริ่มต้นเมื่อมีการกล่าวหาว่าได้มีการกระทำความผิดอาญา ซึ่งผู้กล่าวหาอาจเป็นเอกชนทั่วไปหรือเป็นเจ้าพนักงานก็ได้ การดำเนินคดีอาญาในไทยมี 2 ช่องทาง 1. การดำเนินคดีอาญาภาคเอกชน ผู้เสียหายฟ้องคดีเอง ผู้เสียหายมอบหมาย ว่าจ้าง ให้ทนายความยื่นฟ้องคดีโดยตรงต่อศาล ศาลจะไต่สวนข้อมูลฟ้องก่อนเสมอว่าคดีมีมูลฟ้องหรือไม่ เมื่อศาลไต่สวนโจทก์แล้วปรากฏว่าคดีมีมูล ศาลจะประทับรับฟ้อง ศาลจะทำการพิจารณาพยานโจทก์ จำเลย แล้วชั่งน้ำหนัก และพิพากษาตามท้องสำนวน 2. การดำเนินคดีอาญาภาครัฐฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ผู้เสียหายแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน พนักงานสอบสวนทำการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน พนักงานสอบสวนสรุปสำนวน พร้อมความเห็นว่าคดีควรสั่งฟ้องหรือไม่ไปยังพนักงานอัยการ พนักงานอัยการกลั่นกรองคดีและนำคดีส่งฟ้องยังศาลและอัยการเป็นโจทก์แทนผู้เสียหาย ศาลรับฟ้องและดำเนินคดีพิจารณาคดี ศาลชั่งน้ำหนักพยานแล้วพิพากษาตามท้องสำนวน ผู้มีอำนาจฟ้องคดีอาญา ในประเทศไทยผู้มีอำนาจฟ้องคดีอาญาได้แก่ บุคคลสองประเภทคือ พนักงานอัยการและผู้เสียหายตามความในมาตรา 28 ผู้มีอำนาจฟ้องคดีอาญา มาตรา 28 บุคคลเหล่านี้มีอำนาจฟ้องคดีอาญาต่อศาล อนุ 1 พนักงานอัยการ อนุ 2 ผู้เสียหาย คดีอาญาในไทย 1. ความผิดที่รัฐเท่านั้นเป็นผู้เสียหาย ยอมความไม่ได้ 2. ความผิดที่รัฐและเอกชนต่างก็เป็นผู้เสียหาย ยอมความไม่ได้ 3. ความผิดที่เอกชนเท่านั้นเป็นผู้เสียหาย ยอมความได้ ความผิดต่อส่วนตัว 2. ขั้นตอนการดำเนินกระบวนพิจารณาคดีในศาล ถ้าเป็นการดำเนินคดีอาญาภาคเอกชน ผู้เสียหายดำเนินคดีเอง จะต้องมีการไต่สวนมูลฟ้องก่อน คดีมีมูล ศาลจึงประทับรับฟ้องคดี คดีไม่มีมูล ศาลก็จะพิพากษายกฟ้อง การดำเนินคดีอาญาโดยพนักงานอัยการ ศาลไม่จำต้องให้ไต่สวนมูลฟ้องก่อน ศาลสามารถประทับรับฟ้องได้เลย การฟ้องคดีของพนักงานอัยการและราษฎร การฟ้องคดีของพนักงานอัยการ เนื่องจากได้มีการสอบสวนโดยพนักงานสอบสวนมาก่อนแล้ว เมื่อพนักงานอัยการยื่นฟ้องคดียังศาล ไม่ต้องไต่สวนมูลฟ้องก็ได้ ต่างจากคดีที่ผู้เสียหายเป็นโจทก์ยื่นฟ้องเอง เนื่องจากไม่ได้มีการสอบสวนมาก่อน ดังนั้นศาลจะต้องทำการไต่สวนมูลฟ้องคดีของผู้เสียหายก่อน 3. ขั้นตอนภายหลังการพิจารณาคดีในศาล กรณีที่โดนประหารชีวิต จำเลยสามารถขออภัยโทษได้ ถ้าถูกพิพากษาจำคุก ต้องถูกจำคุกในเรือนจำ สำหรับกรณีอื่นก็ต้องมีการบังคับให้เป็นไปตามคำพิพากษานั้น ข้อเท็จจริงฟังได้จากโจทก์ซึ่งเป็นหญิงชื่อว่านางสมรสมัครใจ เข้าวิวาทกับนางสมศรี ต่างคนต่างทำร้ายซึ่งกันและกัน แต่พละกำลังของนางสมรสู้นางสมศรีไม่ได้ จึงล้มลงกับพื้น จำเลยที่หนึ่งซึ่งเป็นบุตรของนางสมศรีชื่อว่านายต้นไม้ ตรงเข้ามาทำร้ายนางสมร โดยไม่ได้มีเหตุโกรธเคืองหรือทะเลาะวิวาทกับนางสมรมาก่อน แม้ว่านางสมรและนางสมศรีจะถูกฟ้องดำเนินคดีทั้งสองคนและคดีเสร็จเด็ดขาดไปแล้ว ทั้งนี้แต่เมื่อการกระทำของนายต้นไม้ต่อนางสมรเป็นความผิดฐานทำร้ายร่างกาย โดยเป็นความผิดต่อกรรมต่างวาระกันกับนางสมศรี แม้จะเป็นเวลาใกล้เคียงต่อเนื่องกันก็ตาม พฤติการแห่งคดีชี้ให้เห็นว่านายต้นไม้ฉวยโอกาสทำร้ายนางสมร ทั้งนี้ถือว่านางสมรเป็นผู้เสียหายโดยตรง นางสมรไม่มีทางสู้ นางสมรไม่ได้สมัครใจเข้าทะเลาะวิวาทและกระทำผิดต่อนายต้นไม้แต่อย่างใด ดังนั้นการที่นายต้นไม้ทำร้ายร่างกายนางสมรฝ่ายเดียว นางสมรจึงเป็นผู้เสียหายทั้งตามความเป็นจริง ตามมาตรา 2 อนุ 4 และฟ้องดำเนินคดีต่อนายต้นไม้ได้ตามมาตรา 28 อนุ 2 ผู้เสียหายฟ้องเอง มีขั้นตอนการฟ้องดังนี้ ขั้นตอนแรกรวบรวมพยานหลักฐาน ขั้นตอนที่สองเรียบเรียงเรื่องราว ขั้นตอนที่สามปรึกษาทนายความ ขั้นตอนที่สี่วินิจฉัยว่าเป็นคดีอาญาจริงหรือไม่ ขั้นตอนที่ห้าดำเนินการยื่นฟ้องและศาลต้องไต่สวนมูลฟ้องก่อนเสมอ ศาลจะมีคำสั่งคดีมีมูลย่อมเด็ดขาด ศาลจะออกหมายเรียกหรือหมายจับจำเลยมาศาล ขั้นตอนที่หกขึ้นศาลนัดแรก ขั้นตอนที่เจ็ดนัดสอบคำให้การสืบพยาน ถ้าจำเลยให้การรับสารภาพ ก็จะเจรจากันในเรื่องการคืนเงินชดใช้ค่าเสียหายให้กับโจทก์